เห็ดเก่งเนาะ
จุ่มหัวกันเฮ็ดหยัง
เอาเก็บเห็ดปวกไว้หน่อย
เออขาวอักลากเต็มตอง เห็ดตะไคร้ อุ๊บโอ้ยเสียงขาขาด
งานยังมีเลยขึ้นฮอด
อันนี้เห็ดปลายเบี้ยมัน เห็ดปวกตาบ อันนี้เห็ดปวก อันนี้เห็ดรวม อันนั้นเห็ดเพิ่น
<laughs> นั่นผู้เจ้าของเห็ดวะเนี่ย
นั่นเจ้าของเห็ดหมูผู้จูก็จูอยู่ สวัสดีจ้ามาพอกับปากกันตาคือเก่า มื้อนี้กันตาเต็มยศเด้ หัวนี่บ่ปิดบ่ฮีหน้า ยุงเจาะเต็มแก้ม มื้อนี้มาแต่เช้าเลยจ้ะ มัน6 โมง คนบ่ค่อยมีปานใดมื้อนี้ เดี๋ยวไปลุ้นนำกันจ้าจ้าว่าสิมานบ่ ไปนี่จ้า ดอกแรกแหกมันเฮา
แม่ขอได้แล้วแม่
มัน อีกดอกหนึงจ้ะ เห็ดตะไคร้เด้นี่ หอมๆเห็ดดิน นี่ดอกหนึง โอ้ยผู้ใดเหยียบกู โอ้ยขาหัก บ่จ้ะ เห็ดตะไคร้ เห็ดดินจ้ะ ก็อยู่จั่งซี้ โอ้ย เห็ดแดงเฒ่า โอ้ย นิ่มเบิด อยู่เทิงโพน ดอกเดียว
เฮ็ดเก่งเนาะ
จุ่มหัวกันเฮ็ดหยัง
เอา เก็บเห็ดปวกไว้หน่อย
เอ้ย ขาวอักลาก เต็มตอง
เด็ดอยู่เด้อ อย่าว่าเขาบ่เด็ดเด้อมื้อนี้
เบิ่งดอกนี่ ว่าหันนี้ได้ลูก หันนี้ได้แม่บัด กวนก่อนเด้อ อุ๊บ โอ้ย เสียงขาขาด ขาขาด จุ่มหนึ่ง ปื๊ด ขาวออกละ เก็บก่อนเด้อ เก็บเห็ดปวกไก่หน่อยมาแม่ มาแม่ นี่มาเก็บนำกันนี่ หมู่บักใหญ่ พุ้น
งามบ่
งาม
งามอยู่
มีฮอยคนเหยียบกะพอ
โอ้ย มุงไม่มาอยู่ที่ตะเกียบ เห็นฮอยคนเก็บแล้ว โอ้โห หัวเนาะ บอกมีเสียงเมื่อกี้เสียง
แม่นอยู่
แต่เมื่อยังสิบ่มาได้แม่งอันนี้ก็ได้
ขาหัก คิดว่าซั่นล่ะ
ไปตัดเอาไว้อยู่ กูสิไปยืน กูสิไปเด็ด เก็บไว้หลังที่บ้าน จริงจริงจริง
ยังก็
มีเตียง
เตียง
มีแพงกิน ดอกจุ่มแล้วกัน
ดอกนี่ไงแห้งงาม เขาได้ไปอีกครั้งหนึ่งพุ่น ไป
แม่นให้ไปเบื่อล่ะ
เก็บไปยัง
เก็บไป เก็บไปผัวกิน
โอ้ว่าสันติ
พอดีกับผัวบ่กินเห็ดนะ
โอ้ย
เจ้าของกินเอง
เจ้าของเลยสิตายดิมัน
มันบ่กินเห็ดมันกินได้เห็ดถึง
โอ้ยตายแล้ว
หนาๆนี่ไง
ยังน้ำหาเขาได้เลย ไปดูไปทางใดล่ะเอิ้นหามันน่ะนะ ไปน้ำมันเลย มันไปเอาเฮ็ดอยู่แก่ใด
ทางเก่าพุ่น ดงเห็ดไข่ นี่ละก็มันสิโดน
เข้าไปไหม
เห็ดดิน โอ้ยน้ำ ดอกนึง ตะไคร้ปื๊ดโถ เทละดอก เก็บไปน้ำกันเรื่อยๆ ตะไคร้ตัวนี้
ดอกเดียวนี่
เอากระดอกเดียวตัวน่ะเจียวจักดอก ผู้ใดเหยียบเห็ดผู้ไหน ดอกนึง นี่ หนึ่งหมู่ เอาซุ้มนี้ก่อนแล้วกัน โอ้นี่ดอกหน่อยนึง ไม่ต้องตัดขา
มันต้องเบิ่งก่อนมันต้องเบิ่งเป็นตัวอย่างก่อน
ต้องขนาดนั้นเลย
เสื้อว่าไปเราไปเก็บเห็ดเห็ดไม่เป็นดอกจังไดบ่ ผู้ใดได้
ปานนั้นสิ
ผู้ใดไปหา สีที่ดีมากมันคนหา
ขาขาด มันยาวไหล พี่แป้ง
มีแป้งเก็บไว้
มาเก็บมาเก็บ
มีแป้งเก็บไหม
มาเก็บห่วย
เก็บไว้กันเอา
จุ่ม
อันนี้เหรอ มันบางเลยนี่
โอ้ยจุ่ม
เพิ่นก็สิได้เห็ดหลายตัวเพิ่นเลยทวงกัน
เขาเจ้าตื่นเต้น เห็ดนางวะ เห็ดตะไคร้ดอกนี่ไหม เห็นอยู่บ่ ปวก
แล้วก็เที่ยวเที่ยวละดอก อย่านะเธอ
เห็ดปวกตาบ งามเนาะ น่ารัก เห็ดนางงัว
เฮ็ดหยังล่ะ เฮ็ดหยัง
หน้างัว
เบิ่งของเพิ่นเด้อ เบิ่งของเรา
เอาจักแล้ว
เพิ่นเบิ่งดอกเห็ด
เป็นจังซี่ละ
เดี๋ยวก็ได้เอา เดี๋ยวก็ได้เอา
ค่ะค่ะ
นั่งอยู่เทิงรถเขาก็เห็นเห็ดสิมีแป้ง
นี่ โอ้ยจนเฒ่า ข้างหนทาง เออดึงมาเบิ่งผลงานเขา อันนี้เห็ดปวก อันนี้เห็ดรวม อันนั้นเห็ดเพิ่น
<laughs> นั่นผู้เจ้าของเห็ดวะเนี่ย
นั่นเจ้าของเห็ดหมูกูจูกูจูอยู่
โอ้ยหมูกุจูกุจู โอ้
เอ้ยหมานอยู่หมานหมาน พ่อคนป่วยน้ำผู้หนึ่ง
วันนี้มากับคนป่วย
<laughs> ไปวันนี้เฮาสิกลับบ้านแล้ว สำหรับมื้อนี้ขอบคุณจ้า
เห็ดอยู่ไหน นั่น ให้มันนอนถ่าย